ส่งมาหลายเทื่อหรอ
เป็นรอบที่สาม
ส่งมาเมืองหันแล้วเด้
แม่เอปาจีน
ส่งมารอบที่สองก็สิเป็นต้นอีหยังแหน่
เดี๋ยว
ต้นขนุน
สาม สามอย่าง
ต้นขนุนต้นชวนชม
อุ้ยมะนาว
อันนี้รอบนี้สิมีบักนาวมีบักพร้าวแล้วก็มีอิหยังอีกที่เพิ่นส่งมา
มะนาว
โอ้บักพร้าวดีแฮะ
พร้าวน้ำหอมหลายต้นอยู่
มะนาวสวย
น่าจะมาที่หลัง
มะนาวงามแฮะ
ต้นนี้บักนาวแป้น
ขอบคุณแม่เอปาจีนนะคะ
ต้น
เออ
เพิ่นอยู่ต่างประเทศ
แกะ ตัดเสือกข้างหลังออกแม่ เอามัดเก็บไว้ข้างหลัง
เพิ่นอยู่ประเทศใดอะบัง
มันอยู่ประเทศหยัง
แม่เออยู่ประเทศใด
หรือจำบ่ได้
ไม่อันนี้เขาไม่ได้มัดนะ
สวีเดนบ่ เยอรมันบ่
อันนี้ไม่ได้มัด นี่ไง
อ๋อนี่เดี๋ยวบักพร้าวครับ
ต้นมะพร้าวด้วยเอา
บักพร้าวหยัง
จับไว้หน่อย
ระว่างเสือกตั้ง
สาม
อ๋อ เอาต่อไปเอากระถางมาใส่เลยนี่
เออ
ต่อไปเอากระถางกระถางเหลือบ่เอากระถางน้อยๆก็ได้
กระถางเหลืออยู่สองสามใบ
อันนี้ต้นอะไร ต้นนี้เหี่ยวเลย
เออมันเหี่ยวก็ตั้งใส่ห่มไปก่อน
เดี๋ยวค่อยเข้าไปซื้อกระถางใหม่ก็ได้ ขอบคุณแม่เอปาจีนนะคะ
ประมาณไว้
ส่งต้นไม้มา
ข้างหลัง
นี่ต้นอะไรไม่รู้ เหี่ยวหมด
บักหมู นั่งเบิ่งรถอัดเฟืองค่ะ
น้ำหอม
บ่เคยเห็น
แต่เขาถุงมา
นั่งเบิ่งเขา เอ้าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กล้วย
ก็มาอัดเฟืองอยู่ใกล้ๆค่ะ อ้าว ไปใส่ อิ่มเหรอ ปูปูปู ปูแล้วกินข้าวกับต้ม ต้มขม ต้มแซ่บค่ะ
เครื่องมันขาคนเรื่องบ่ได้
ต้มเครื่องในค่ะ ป้านางซื้อต้มเครื่องในมา ตอนไปธุระค่ะ แล้วมากินข้าวเที่ยง
ของ กิ่งตอนมะพร้าวมะพร้าว กิ่งต้นมะนาวแป้นหา น้อยนาเป น้อยนา เปรู
ที่หน่วยใหญ่ๆน่ะ
น้อยนาเปรูสอง มะพร้าวหก
น้อยนาที่
เอาบอกงูนอันไปลบเหรอคะ
มะพร้าวหกกล้วยเทพนมสอง กิ่งมะนาวแป้นห้า แล้วก็
ไปลบขี้ฝุ่นค่ะ เอาบอกหมูไปลบขี้ฝุ่น
น้อยนาเปรูสอง ร้านเองที่มาส่งครับ ก็โอเค โอเคนะครบ ตามจำนวนที่แม่เอบอกนะครับ ว่าของส่งนะครับ ส่งรอบเดียวครับเป็นไปรษณีย์รอบเดียวในกล่องเดียวเลย เดี๋ยวเราสิมาเอาลงกระถางซ้ำไว้ก่อนส่วนมะพร้าวที่เอาไปว่างไว้ข้างๆของน้ำครับ ในสวนผักข้างๆถังน้ำถึงมีความชื้นอยู่ตลอด
แมงวันเยอะ
มะนาวแป้นเดี๋ยวจะเอาลงกระถางก่อน ให้มันออกหากออกหยังเขาจะค่อยหาหมองปลูก หน่อยหน้าก็เอาลงกระถางไว้ก่อนครับ
บักเขียบ
นี่ นี่คือหนึ่งความหักความแพงจากแม่เอปราจีนขอบคุณขอบคุณครับขอให้แม่เอปราจีนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับ
แม่เอ็นปราจีน อยากรู้ว่าแม่เอ เอ่อ อยู่ประเทศอะไรคะตอนเนี้ย
ขอให้ ลำลำรวยๆเฮงเฮงปังปัง มีอยู่มีกินตลอดไปครับอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ
แต่เป็นส่ง
ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณพี่น้องที่ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ
ต้นไม้มาให้อิหล่าประมาณสองครั้งนี้ครั้งที่สามแล้วนะคะ
สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สกอร์แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เพิ่นสั่ง ร้านต้นไม้อยู่ปรา สั่งอยู่ไสเกาะปราจีนบ่
อยู่ปาจีน
ปราจีนบุรีนะคะ มาส่งที่ศรีสะเกษ มีหลายต้นค่ะเพิ่นส่งมาก่อนหน้านั้นก็มีค่ะ
เมียนเมียนเด้อ
นะคะ
กินดอกนะ
ไม่ใช่อันนั้นน่ะ ไอ้ต้นไม้อะเดี๋ยวมันจะเหี่ยว
ขอบคุณแม่เอนะคะ
เดี๋ยว ไป
ขอบคุณมากๆค่ะ นี่ก็จาก เอฟ ซี หลายๆท่านที่ส่งมานะคะ เราก็ใส่กระถางไว้ <coughs> ใส่กระถางไว้รอก่อนค่ะ รอลงดินนะคะ เอากระถางมาใส่เปลี่ยนไว้ เพราะถ้าเพิ่นปรับพื้นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็สิลงต้นไม้กันค่ะ
คือเหลือเป็น
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ กำลังกินข้าวอยู่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกับข้าวก่อน อันมันสิไงใส่
พุ่มเลย ตัวมะพร้าวนะ
ก้อนละสิบสามหรือสิบสี่บาท อัด อัดเฟืองนะคะ ก้อนละสิบสามหรือสิบสี่บาท หรือ หรือสิบห้าบาทนี่แหละค่ะ ราคาอัดเฟืองแถว บ้านเรานะคะ คุณแม่เอ ปราจีนค่ะ
อ้าว ฉุนจมูกเลย
นะคะ ขอบคุณมากๆ
อันนี้ต้นอะไรนี่ต้นอะไร
ป้านางในนามของทีมหลังบ้านอีกคนหนึ่งก็
โอ้ยแมงแมงแมงวันแมงวัน
ถูกใจไอ้ พอใจในความฮักความแพงของพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ มีมาตลอด บ่ว่าสิพี่น้อง เอฟ ซี ที่มาแวะบ้านมาเยี่ยม บ่พ้ออิหล่าก็ยังมาจั่งซี้นะ มาเห็นบ้านมาถ่ายรูปบ้านแล้วก็มา เล่นกับ อั่น สัตว์เลี้ยงของอิหล่านะคะ มาฮอดลงจากรถมานี่ บ่เคยเห็นหน้าจักเทื่อเลย มาฮอด อ้า ป้าวัน ป้านาง แต่บางคน บางคนรอบคอบแรงเอิ้นสองชื่อพร้อมกันค่ะ ป้านาง ป้าวัน บ่รู้ว่าถูกคนใดก็ตามนะ เอ่อ แบบนี้ถือว่ารอบคอบค่ะ <laughs> แต่ถ้าเอิ้นป้านางผู้หนึ่งก็ย้าน ย้าน ย้านผิดนะคะ แต่ถ้าผู้ใดจำได้แม่นแม่นเพิ่นก็สิรู้นะคะ ว่าป้าวัน เป็นคนทรงใด ป้านางเป็นคนทรงใดจั่งซี้นะคะ เอฟ ซี ที่มา บ่าวโทน อิหยังจั่งซี้นะ ลุงเดีย รู้จักเบิด บุญออก บุญแอ้ว บักโด่ ดุกดิกจั่งซี้นะคะ อัดเฟืองค่ะ บอกตรงๆเนี่ยเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นเขา อัดเฟืองนะคะ ครั้งแรกในชีวิต เอาจริงๆ เว้าเรื่องจริงค่ะ ก็ขี่ผ่านเห็นเขา กองสี่เหลี่ยมอยู่ในทุ่งไร่ทุ่งนาอยู่ สมัยเฮ็ดงานนะคะ แต่วันเนี้ยเป็นครั้งแรกที่ได้มายืนดู รถอัดฟางนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ มื้อนี้อิหล่าเล่นอยู่เพชรบูรณ์ อำเภอหยังอะบัง
ชนแดน
ชมบ่ มอม้าบ่
ชนแดน
อำเภอชนแดน นะคะ ชนแดน เพชรบูรณ์ค่ะ ดอกเตอร์สมพงษ์จอยเหรอ <laughs> บ่แม่นดอก พอดีหันกล้องมาเห็นนะคะ บ่แม่น บ่แม่น อาจสิเป็นผู้นี้ เห็นแต่หัวเนี่ย อันนี้บ่แม่นดอกเตอร์สมพงษ์จอยเด้อค่ะ ค่ะ กำลังกินข้าวอยู่พอดีต้นไม้เพิ่นมาส่งนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณแม่ แม่เอ๋ปาจีนนะคะ อยู่หม้องใดก็ขอให้มีความสุขเด้อค่ะ ชีวิตพบพ้อแต่ความสุขความเจริญค่ะ
ไผ
สิ่ง สิ่งดีๆที่มอบให้กับทางบ้านอิหล่าแล้วก็ทีมหลังบ้านขอบคุณหลายๆค่ะ เราไม่ลืม fc ทุกท่านนะคะ fc ที่ร่วมกระทอกฐินนำบ่ลืมบ่ลืมค่ะฮักแพงคือเก่าแล้วก็ฮักแพงยิ่งๆขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ สมกับที่พ่อแม่พี่น้องพากันให้กำลังใจลูกสาวจนเริ่มรู้จักกันทั่วโลกแล้วบ่ธรรมดาเด้ออุ๋งอิ๋งนี่สุดยอดค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากช่องป้านางแม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งเอ่อป๋ามก คนหากินหมานตองพูนแบ้น้อย แล้วก็บุญแอ้วค่ะสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีค่ะ